รับด้วยขอบพระคุณก็ไม่ห้ามเลยสักสิ่งเดียว เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของที่ชำระไว้แล้วโดยพระวจนะของพระเจ้าและคำอธิษฐาน สองข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับชีวิตคริสเตียน ไม่ใช่เฉพาะสำหรับผู้ที่เชื่อพระเจ้าเท่านั้น สำหรับผู้รับใช้พระเจ้า ที่ซื่อสัตย์ ที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้อที่สี่บอกว่าด้วยว่าสิ่งสารพัดซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างไว้นั้นเป็นของดี สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์สร้างฟ้าสวรรค์ สร้างสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นเป็นของดีทั้งสิ้น และพระเจ้าบอกว่า ถ้าแม้ รับด้วยการขอบพระคุณก็ไม่ห้าม เลยสักสิ่งเดียว ในพระคัมภีร์ที่พี่น้องถืออยู่นั้นบอกว่าเป็น ผู้บริโภครับด้วยขอบพระคุณก็ไม่ห้ามไม่ใช่กินอย่างเดียวนะ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่ารับหมายถึงไม่ใช่กิน รับหมายถึง receive รับ รับทั้งหมดที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเอาไว้สิ่งสารพัดรับด้วยการขอบพระคุณ แต่ในพระคัมภีร์ เขียนไว้ ที่ท่านถือเอาไว้ก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่สมบูรณ์ต้องไม่ใช่บริโภคไม่ใช่กินอย่างเดียว เราต้องรับ ไว้ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัด เป็นของดีอยู่ แต่มนุษย์เนี่ย เอาสิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้ที่เป็นของดีนั้นทำให้นั้นเป็นสิ่งที่เป็นมลทินไปในหลายๆอย่างในโลกนี้ เราสังเกตว่าในโลกนี้มีสิ่งที่ดีๆดั้งเดิมพระเจ้าสร้างไว้หมดแล้วแต่เพราะความบาปของมนุษย์เนี่ยทำให้สิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่ไม่มีชีวิตในโลกนี้เนี่ยเป็นมลทินไป พระเจ้าสอน มนุษย์ ที่ไม่รู้จักพระเจ้า และพระเจ้าสอนมนุษย์ที่รู้จักพระเจ้าด้วย โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนกับผู้รับใช้พระเจ้าต้องเรียนรู้สิ่งที่พระเจ้าสร้างของดีเอาไว้และเพื่อเราจะรักษาของดีไว้เพื่อในการปฏิบัติพระเจ้า สิ่งใดที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคริสเตียนผู้ที่เชื่อพระเจ้านั้นเป็นผลดีแทบทั้งสิ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บนโลกนั้น ในทุกวันนี้พี่น้องรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้รุนแรงมากขึ้นพระเจ้ากำลังสอนผู้รับใช้พระเจ้ากำลังสอนชีวิตคริสเตียนในคริสตจักรว่าเหตุการณ์ของโลกเนี่ยมันตึงเครียดทุกวัน เวลาอ่านพระคัมภีร์ทำให้ผมนี่เห็นภาพมากมายนะครับ ถ้าชาวโลกเขาเรียกว่าปลงเสียแล้วแต่ขอบคุณพระเจ้าชีวิตคริสเตียนยังไม่ปลง ยังต้องสู้ด้วยพระคำของพระเจ้าโดยเอาพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเพื่อจะชนะตัวเองและชนะสิ่งแวดล้อมได้ อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ชีวิตคริสเตียน ชีวิตผู้รับใช้พระเจ้า ต้องเรียนรู้ให้มากที่สุด รับเอาพระคำของพระเจ้าให้มากที่สุด ถ้าตัวเรายังด้อยอยู่แสดงว่าพระคำของพระเจ้าของเราที่เรารับนั้นยังไม่สำเร็จในชีวิตเรา ถ้าเราอยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีให้ดูแบบอย่างที่ใครนะครับ ให้ดูแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์ รองลงมาก็ดูแบบอย่างของสาวกเปาโล และก็ดูแบบอย่างของบรรพบุรุษก็คือ ชาวอิสราเอลคือโมเสสซึ่งเป็นผู้นำของชาว อิสราเอล ให้ดูแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์อยู่ในสองสภาพเพราะว่าแบบอย่างของเนื้อหนังเป็นแบบอย่างที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่เป็นแบบอย่างที่เป็นเนื้อหนังของคนบาป ผู้รับใช้พระเจ้า หากถ้าจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีที่ซื่อสัตย์ ก็ดูแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์ ถึงแม้เราปฏิบัติไม่ได้ตอนนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าให้เราดำเนินการต่อไป หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปี แต่หากถ้าศูนย์พระวจนะของพระเจ้าที่ใช้ตามแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์ส่งลูกหลานก็ไปเรียนแต่ถ้าเกิดศูนย์พระคริสตธรรมคัมภีร์ในโลกนี้ไม่ใช่สอนตามแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์ อย่าเข้าไปนะครับ แต่เมื่อเราท้าทายแบบนี้ พระเจ้าเทพระพรมาอย่างคนนั้นเพราะว่าพระองค์เห็นว่าผู้นี้เนี่ยเอาจริงเลยพระเจ้า
อาจมีทุ ประดังมา แต่ข้าวางใจใน พระสัญญา พระคริสต์ทรงเข้าใจ เมื่อข้าไร้ สิ้นหนทาง